เมื่อจิตคงมั่นแล้วและแน่แน่วเนิ่นนานพอ ภาพฝันอันละออเจิดจรัสชัชวาล นิวชารนรถมาสเตอร์ สุภาพิมพ์ หอมจันทร์สวัสดีค่ะ ไม่ต้องบอกนะคะว่าขาสั่นขนาดไหน ขอบคุณนะคะวันนี้ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณ ATOMY ประธานปาร์คฮันกิวขอบคุณสปอนเซอร์ทุกลำดับชั้น ขอบคุณ partner ที่น่ารักทั้งซ้ายและขวาที่มองเห็นโอกาส ร่วมกระบวนการร่วมอุดมการณ์เดียวกัน และสำคัญที่สุดวันนี้ขอบคุณตัวเองค่ะที่ได้เปิดโอกาส ให้รับ ธุรกิจเครือข่ายที่ชื่อว่า ATOMY ตัวเองนะคะ เคยผ่านธุรกิจเครือข่าย มา ช่วงหนึ่งนะคะประมาณ10 กว่าปี 10 กว่าปีนั้นทุกคนคิดว่าถ้ายุบไม่ได้ทำที่เดิมเนี่ย ยุบจะรักเครือข่ายต่อไหมคะหรือว่าจะเลิกที่ไม่ทำแล้ว เลิกใช่ไหมมีเสียงหนึ่งบอกว่าเลิก แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่า ขณะที่เราปฏิเสธเครือข่าย ไม่เอาแล้วกลัว ว่าลาบแล้ว ถ้าคนปากใต้บอกว่าลาบแล้วก็คือเข็ดแล้วค่ะ แต่ถ้าเราเป็นเนื้อคู่กันแล้ว มันไม่แคล้วกันจริงไหมคะ วันนี้ยุบได้แต่งงานกับ ATOMY วันนี้นะคะยุบบอกเลยว่ายุบเปิดรับ ATOMY เพราะว่า เหมือนโดนพระเจ้าทดสอบ ให้รับค่ะยุบเจอ ATOMY นะตอนนั้นนะคะก่อนโควิด แล้วก็ขอ ผู้ที่แนะนำนะคะบอกว่ามีงานสัมมนาจัดไหมจะขอมาดู ยุบเคยทำธุรกิจเครือข่ายมา 100% นะคะ ทุกอย่างมันมีกรอบ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองนะคะเจอปัญหาอีกครั้งหนึ่งเจอครั้งที่หนึ่งไม่เป็นไรเรารู้เท่าไม่ทันการถ้าครั้งที่สองเจออีกนั่นแสดงว่าเราไม่ได้เป็นบทเรียนเลยถ้าเจอครั้งที่สาม ไม่ต้องบอกนะคะว่าคำไหน แต่วันนี้นะคะโชคดีมากๆเลยจะเอาบทเรียนนั้นมา ตั้งหลักกับชีวิตตัวเอง ขอสปอนเซอร์มาดูงานวันนี้ยังไม่รู้นะคะว่าใครมาด้วยเหตุผลอะไรแต่วันนั้นจุบมาจับผิดค่ะ ประตูเดียวเลย มาจับผิดอะโตมี่ โชคดีมากๆทุกคน จับได้ถูก ทุกคนเชื่อไหมคะว่ายุบตั้งเกณฑ์เอาไว้ว่าถ้าใครมาชวนทำเครือข่ายถ้าเหมือนกับที่เราทำมาเพราะมันไม่ใช่มันไม่ใช่อะเนาะยกก็ตั้งหลักว่าถ้าเหมือนกันข้อเดียวยกไม่ทำค่ะ แต่วันนั้นมาถึงเปิดประตูเข้ามาปุ๊บทำไมมันเงียบจัง เขาจัดเครือข่ายกันอย่างนี้แล้วใครจะทำ ขณะมาจับผิดนะคะไม่เหมือนเดิมเรายังคิดลบเลยเห็นไหม แปลกไหม ใครจะทำล่ะแต่สุดท้ายยกเปิดใจตรงไหนรู้ไหมคะเปิดใจกับคลิปท่านประธานเมื่อกี้ค่ะที่ทุกคนฟังยกนั่งร้องไห้ทุกคนนั่งเงียบหมดเลยในห้องนี้ ขณะที่ท่านประธานไม่ได้มาด้วยตัวเองแต่ทำไมทุกคนถึงอินกับท่านขนาดนั้น จิตวิญญาณมันอยู่ภายในมันเรียกร้องว่านี่แหละสุภาพิมพ์สิ่งที่เธอเรียกร้องมาทั้งชีวิตในงานเครือข่ายอยู่ที่นี่แล้วโปรดเปิดใจแล้วก็ทำมัน กลับไปนะคะตั้งใจเลยทำอย่างจริงจังได้แค่2 เดือนโควิดมา ดูสิบททดสอบมาแล้วมาอีกแต่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ไม่ยอมค่ะถ้าเกิดว่าคิดจะทำอะไรนะคะ ไม่ยอม ถ้าตั้งใจแล้วคือไม่ยอมไม่ได้ไม่ยอม ไม่สำเร็จไม่ยอม ขณะที่โควิดเจอนะคะจังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองปิดครั้งแรก ปิด ไม่ให้ไปไหนเลยล็อกดาวน์ค่ะ แต่ยุคมีมือถือเครื่องหนึ่งร้ายมากๆทุกคนคำว่าร้ายคืออะไรคะเก่า ร้องขอทุกวันอย่าเพิ่งตายก่อนนะ อย่าเพิ่งเป็นอะไรก่อน เพราะเรากำลังจะใช้เขานะคะเป็นเครื่องมือในการที่จะทำเครือข่ายที่ชื่อว่าออนไลน์และเอาเครือข่ายอะโตมี่ เป็นเครื่องมือค่ะ ใช้โทรศัพท์เครื่องนั้น ดูคลิปท่านประธาน ตามที่สปอนเซอร์แนะนำเลยค่ะ ดูจนคนที่อยู่ด้วยบอกว่าก็เมื่อวานพี่เห็นเธอฟังแล้วนี่คลิปนี้เอาแล้วไงล่ะจะฟังอีก คือฟังจนจำได้หมดอ่ะ และสิ่งที่สำคัญก็คือจำได้ว่าท่านประธานบอกอะไรเอาไว้ คนที่จ่ายตังเราบอกให้ทำแบบนี้แล้วเราต้องการเงินของท่านเราทำตามไหมคะ ไม่ทำตามก็บ้าแล้วจะไปทำตามใครแต่เมื่อท่านประธานเป็นคนจ่ายเงินเราทำตามท่านประธานว่าค่ะ จับหลักได้ค่ะซ้ายและขวาต้องไปด้วยกัน คนชวนบอกว่าเฮ้ยทำทีละข้างว่ะ ทำข้างนี้ก่อนให้แข็งแรงไม่ได้ ถ้าทำข้างหนึ่งแข็งแรงแล้วอีกข้างหนึ่งก็ตั้งจากไหนอะ ต้องตั้งหลักค่ะทำสองข้างซ้ายขวาไปด้วยกัน หลักง่ายๆในโตมี่นะคะ balance สมดุล balance สมดุล balance ผังโครงสร้างของฉันมันต้องสมดุลเท่านั้นนะคะ และ ขณะที่โควิดทุกคนกลัวลุกขึ้น Sales Master ในสภาวะโควิดปิดเมืองของภูเก็ตค่ะ จำได้วันนั้นประเทศไทยมี2ท่านไม่รู้เลยว่าหนึ่งในนั้นคือเราเพราะทำไม่ได้ฟังอะไรเลยใครอย่ามาคุยเรื่องโควิดฉันไม่ฟังหูดับ อย่ามาเล่าบ้านนั้นโจรขึ้นไม่ต้องมาฟังไม่ต้องมาเล่าไม่เอาเราไม่ต้องการนะคะดับหมดเลยนะแล้วเอาตัวเองทำอยู่เตามี่ ขณะที่ทำ Sales Master ขณะที่ partner กำลังต้องการแล้วทำไปด้วยกันตีเหล็กต้องตีตอน วางแผนอีก15วัน อีก15วัน ขึ้น Diamond Master ค่ะ ทำมันอย่างเดียวอะทอทอทอจริงๆนะคะทำทำทำไม่ฟังอะไรเลยนะคะไม่ต้องฟังข่าวแรงสิ้นไม่ฟัง หลังจากนั้นนะคะทุกคนเชื่อไหมคะว่ายุเห็นแล้วว่ามันเป็นจริงได้และก็เข้าระบบนะคะเข้าระบบที่ทุกคน เห็นก็คืองาน Success Academy ถ้าต้องการที่จะประสบความสำเร็จไม่เข้างาน Success อย่าถามหาความสำเร็จค่ะ แล้ววันนี้นะคะใครที่เข้ามาแล้วต้องบอกได้เลยว่าทุกคนคะวันนี้ถ้าเกิดการเรียนรู้มันทำให้เราสำเร็จแล้ว ทุกคนคิดว่า คนที่เรียนรู้ก่อนเรามีไหมคะ แล้วหายไปไหนล่ะ เพราะนั้นทุกๆการเรียนรู้นะคะถ้าเราไม่ไปลงมือปฏิบัติจะสำเร็จไหมคะ ไม่ เพราะนั้นวันนี้เรียนรู้เรื่องอะไรนะคะถ้ามันเป็นประโยชน์กับเราให้ลงมือทำทันที แล้วก็ไปทำอย่างตั้งใจไม่ทำ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่เลิก และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะวันนี้เข้าใจว่ามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรหนึ่งโอกาสค่ะ เมื่อโอกาสมาแล้วให้เรารีบรับค่ะ เมื่อรับโอกาสแล้วนะคะให้เรามาวางแผนการทำงาน ถามว่าชารอนโรสทุกคนตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าจะขึ้นแบบไหนขึ้นยังไงนะคะแต่เรารู้ว่าเราวางแผนซ้ายวางแผนขวาเอาไว้แล้วนะคะ มีผู้นำซ้ายผู้นำขวาอยู่แล้วที่เหลือคือเอาจริงไหม ไปคุยกับ partner ซ้ายและขวาค่ะว่า ฉันทำชาร์โรสใครจะเป็น diamond บ้างซ้ายยกมือ2คนขวายกมือ2คนปรบมือกับ4ท่านด้วยค่ะวันนี้ค่ะ ขณะที่ทำเจอปัญหาไหมคะ ใครไม่เจอแสดงว่าไม่ทำ เจอปัญหาเยอะแยะมากมายเสียง มาจากไหนก็ไม่รู้อะ เต็มไปหมดเลยนะคะเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราปัญหาเราก็คือเดินหน้าต่อ ปัญหาเราคือพา diamond ให้สำเร็จปัญหาเราคือดูข้างล่างนะคะให้เขาประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกัน ขณะที่ทำยุ่มนิ่งมากเลยนะคะ พูดมากไม่ได้ นิ่งไว้ก่อนแม่สอนไว้ นิ่งนะคะแล้วก็ตั้งจิตจริงๆนะ ความสำเร็จมันไม่ได้มาแบบง่ายๆนะคะแต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้ เราก็จะได้มันมา วันนี้นะคะ เส้นทางของ Atomy นะคะ ถ้าใครบอกว่ากูเก่ง กูทำเอง กูไม่สนใจใคร เสียใจด้วยนะคะ อย่างอีกไกลก่อน แต่วันนี้ความสำเร็จ เรายอมได้ไหม ที่จะให้ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่เราไว้วางใจ เป็นคนที่ชี้นำชี้แนะแนวทาง วันนี้ขอบคุณรุ่นพี่นะคะ ที่เป็นที่ปรึกษาเป็นพี่เลี้ยงนะคะ และขอบคุณโค้ชขอบคุณครูบาอาจารย์นะคะ ที่คอยชี้นำให้อยู่ในเส้นทางจนทุกคนประสบความสำเร็จไปด้วยกัน สิ่งที่ต้องรู้คือวันนี้ตัวเราค่ะ เราต้องการอะไรที่มา Atomy วันนี้ อย่าไปถามใคร ไม่ต้องถาม partner ค่ะ ต้องการอะไร ถามตัวเราว่าเราเข้ามาเพื่ออะไร โอเคไหม อันที่สองค่ะ เข้าใจตัวเองแล้วขอให้เข้าใจคน คนเยอะไหมคะ ตัวเองคนเดียวยังทะเลาะกันเลย ถ้ามีอีกสองคนทะเลาะไหม แล้วเป็น diamond เป็น sales master มีแต่คนกับคนทะเลาะไหมคะ แต่มันใช่ปัญหาไหม ไม่ใช่ เราจะหาคนที่เข้าใจกัน โอเคไหมคะ แล้วเข้าใจงาน ถ้าวันนี้เราเข้าใจตน เข้าใจคน แล้วที่เหลือคือเข้าใจงานค่ะ วันนี้งานเรามีหน้าที่อะไร เราเป็น Sharon Rose เราเป็น diamond เราเป็น sales master หน้าที่ของใคร sales master คือหน้าที่ของเราล้วนๆค่ะ 100%เราไม่ทำแล้วใครมันจะทำ จะรอให้ใครมาทำ คนยังน้อย แล้วมากคือเท่าไหร่ล่ะคะที่จะทำ จำนวนเท่าไหร่ถึงมาก จำนวนเท่าไหร่ถึงจะพอ แล้ววันนี้ฉันเพิ่งสมัคร แล้วอีกกี่ปี ถึงจะนิยามความสำเร็จได้ และถ้าวันนี้บทบาทหน้าที่ของเราคือ sales master เรายังทำไม่ได้ อย่าคาดหวังว่าใครจะมาทำกับเราค่ะ และเมื่อเป็น sales master แล้วขึ้นเป็น diamond นั่นคือหน้าที่บริหารค้นหาไข่มุก ต่อให้นะคะ ที่ภูเก็ตไข่มุกอันดามัน เมื่อกี้มุกมันก็เอาไปแล้วเนาะแย่งมุกเราไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ให้ partner ค่ะนะคะ มันหายากไหม ใครว่ายาก ท่านประธานบอกว่าถ้าเปิดแล้วไม่ใช่ทำยังไงคะ ไม่ แกไม่บอกว่าทิ้ง แกบอกให้วางแล้วไปหาใหม่ อย่าไปเฝ้า ถ้าหอยนั้นไม่มีมุก อย่าไปเฝ้าค่ะ มันไม่เกิดนะคะ นี่คือบทบาทหน้าที่ของงานค่ะ ต่อให้สนิทกันขนาดไหน ถ้าไม่ใช่ก็ต้องถอย เขาไม่ถอยใครถอย เราถอยเองค่ะ ไม่เป็นไรกูไปหาใหม่ กูไม่เฝ้านะคะ ไม่เฝ้าใคร แต่ถ้าเจอแล้วเป็นยังไงคะ เอามาเจรไนร่วมกันค่ะ เจรไนที่ไหน ระบบก็มี center ถูกไหมคะ แล้วก็มีงาน one day seminar แล้วก็มีที่ Success Academy ใครไม่มา ไม่ใช่ไข่มุกแท้ค่ะ ไข่มุกปลอม อ่ะนี่จะพูดจริงนะจะมีการระบบในการคัดนะคะใช่ใช่ใช่ทำแต่งานเส้นไม่มาถอยอีกก้าวหนึ่ง เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะที่นี่คือที่แห่งความสำเร็จเขาต้องการสำเร็จเหมือนเราแต่เขาไม่มาแสดงว่าเขาไม่ได้ต้องการความสำเร็จจริง แต่ไม่ใช่ว่าวันนี้เขาจะไม่ใช่แต่เรายังให้โอกาสเขา ใช่ไหมคะแต่เราต้องไปค้นหาคนที่ใช่เข้ามาเพราะเราต้องการทำค่ะไม่ต้องการรอ ถ้าบทบาทหน้าที่เรารู้เราจะไม่ทำตามอารมณ์วันนี้ทะเลาะกับสามี ไม่ไปขณะที่ซื้อตั๋วแล้วใครรับผิดชอบ โชคดีที่ไม่มีสามีนะคะ และถ้าเกิดว่า ทำตามอารมณ์อาชีพไหนก็ไม่สำเร็จจริงไหม จริงไหมคะ เป็นลูกจ้างเขาวันนี้ฝนตกหนักไม่ไปตัดเงินเดือนไหม ตัดแต่พออะโตมี่เอามาเป็นข้ออ้าง ไม่ว่างไม่มีเวลา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วเมื่อไหร่ล่ะ15 วันมันน้อยไปชาตินี้ทั้งชาติค่ะถ้ามาทำไม่เปลี่ยนแผนกระดาษแน่นอน15 วันค่ะ ถ้าใครจะทำมากกว่านี้คือต้องไปรอชาติหน้าโอเคไหมคะ และถ้าไม่ทำวันนี้พรุ่งนี้ต้องทำไหม ถ้าไม่ทำรอบนี้รอบหน้าต้องทำไหมคะ สุดท้ายทำรอบไหนดีกว่า ทำรอบนี้นะคะและความสำเร็จจะเป็นของทุกคนสวัสดีค่ะ